สวัสดีครับ อันนี้ผมก็จะพามาพบกับบรรยากาศลงแขกหาปลาในสระนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ บ้านวังม่วง ตำบลเจดีย์ชัย อำเภอปัว จังหวัดน่าน อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ช่วง 6 โมงเช้า 8 โมงเช้ากว่าๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการลงแขกกันนะครับ ลงแขกหาปลา ลองดูรอบๆนะครับ เป็นบรรยากาศท่ามกลางหุบเขา ช่วงหน้าหนาวนะครับผม ก็มีฝนนิดๆนะครับผม เป็นช่วงพายุเข้า 2-3 วันพอดีนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้เป็นสถานการณ์โควิดก็พอได้นะครับผม แต่ละคนก็น่าจะผ่านเข็ม 3 มาแล้วนะครับ อากาศดีนะครับ